สวัสดีค่ะ โอเค ห่างหายจากการไลฟ์ไป เกือบสองเดือน ประมาณสองเดือนนะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ชีวิตนะคะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายไปยังตัวตนที่ดีขึ้นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเจอครูทัชชี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนหรือปีไหนก็แล้วแต่ เชื่อได้เลยว่าตัวของคุณเองก็กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายชีวิตไปสู่ตัวตนใหม่ที่ดีขึ้นเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเล่าในวันหลังแล้วกันเนาะคะว่าเรื่องอะไรบ้าง วันนี้นะคะจะมาแชร์ในเทคนิคของการใช้ SelfTalk ให้ได้ผล ซึ่งตัวของครูทัชชี่เองนะคะ ต้องบอกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมจากการฝึกการ SelfTalk ฝึกการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ วันนี้ก็มาแชร์กันนะคะสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังอาจจะตกใจว่าเอ้ยครู ครูไลฟ์มันไลฟ์ได้ยังไงไม่มีคนดูนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแปลกใจนิดนึง แต่ครูต้องบอกก่อนว่าตัวของครูทัชชี่นะคะ ครูเชื่อในเรื่องของ ความคิดแรก นะคะ ครูได้รับสารมาว่าให้เปิดเพจ ทั้งที่ครูมีช่อง YouTube ก่อนหน้านี้นะคะ ครูก็เปิดเลยทันที หลังจากนั้นไม่นานค่ะทุกคนก็ได้รับ เอ่อเหมือนแรงหนุนน่ะในใจบอกว่าให้ไลฟ์ให้ไลฟ์แล้วก็ไลฟ์ในเพจด้วยนะ ไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube ให้มาไลฟ์ในเพจ ทั้งที่ตอนนั้นผู้ติดตามในเพจของครูนะคะ อยู่ที่ห้าคน มันก็เลยเกิดเป็นปัญญาขึ้นมาว่า โอเค เราต้องนับทุกความสำเร็จ ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องนับทุกความสำเร็จ ห้าคนกับห้าร้อยหรือ ห้าพัน คนเนี่ยเท่ากัน เพราะว่าจักรวาลจะไม่ตัดสินในเรื่องของจำนวน แต่จะดูในส่วนของความตั้งใจว่าเราตั้งใจที่จะสื่อสารอะไรออกไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ก็ไลฟ์ได้เลย หรืออยากจะขายของก็ขายได้เลย เพราะอะไร เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ อยู่ย้อนหลังกันได้นะคะ โอเค วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการใช้ SelfTalk ให้ได้ผลไว ต้องเล่าทุกคนย้อนหลังไปก่อนว่าตัวของครูเนี่ยเมื่อก่อน ประมาณแปดปีที่แล้ว ครูศึกษาในเรื่องของกฎแรงดึงดูดมาประมาณแปดปีนะคะแปดปีที่แล้วในช่วงที่เริ่มศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด ชีวิตตอนนั้นแบบโอ้โหทุกคน ทั้งงานทั้งเงินทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังมีแต่ปัญหา มีแต่ความท้าทายเข้ามาในชีวิต แล้วครูได้เทคนิคการ SelfTalk มาจากการ ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด การ SelfTalk ก็คือการเปลี่ยนคลื่นความถี่ของเรา ให้เป็นไปในแนวเดียวกับสิ่งที่เราต้องการ ถ้าคุณอยากได้อะไร คุณก็พูดสิ่งนั้นกับตัวเองซ้ำๆซ้ำๆ การพูดซ้ำๆกับตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนการส่งคลื่นความถี่ออกไป ส่งคลื่นความถี่ออกไปว่าคุณอยากได้สิ่งเนี้ย คุณก็พูดกับตัวเองซ้ำๆ ถึงเรื่องที่คุณอยากได้ ตอนนั้นนะคะเดี๋ยวเล่าก่อนว่า ในช่วงนั้นเนี่ยครูทัชชี่เองก็มี มีปัญหาในเรื่องของงาน มีปัญหาในเรื่องของงานหลายอย่างเลยนะทั้งลูกค้าลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานทุกสิ่งทุกอย่างคือ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองก็โศกเศร้าเหมือนกันนะเศร้ามาก และสิ่งที่ครูใช้กับตัวเองในการพูดนะตอนนั้นนะนะ SelfTalk ตอนนั้นก็คือ ฉันได้อยู่ในสถานการณ์ดีๆที่ฉันพึงพอใจในทุกวัน อือหือทุกคนยาวหน่อยนะแต่ครูผ่านพ้นมันมาได้จริง ครูเขียนนะคะติดไว้ที่กระจกเลยกระจก ทุกเช้าก่อนที่จะออกไปทำงานครูจะอ่าน อ่านประโยคนี้แหละ ฉันได้อยู่ในสถานการณ์ดีๆที่ฉันพึงพอใจในทุกวัน พูดแบบนี้กับตัวเองทุกเช้าทุกเช้าหลังจากนั้นก็ไปทำงานอย่างมีความสุขก็คือปล่อยวางปล่อยวางว่าโอเควันนี้ฉันได้อยู่ในสถานการณ์ดีๆที่ฉันพึงพอใจแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าลูกน้องหรือหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานใดๆก็แล้วแต่สถานการณ์ที่ฉันพบเจอมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนสำหรับฉันในวันนี้ก็คิดแบบนั้นและก็พูดมันออกไปในระหว่างวันก็พูดซ้ำๆกับตัวเองอยู่นะทุกคนก็ยังคงพูดซ้ำๆกับตัวเองว่าฉันได้อยู่ในสถานการณ์ดีๆที่ฉันพึงพอใจในทุกวัน ในช่วงแรกมันอาจจะไม่ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เป็นไปตามที่เราพูดในทันทีเพราะมันจะมีระยะที่ เป็นระยะเขาเรียกว่าระยะการหน่วงหน่วงของระยะเวลาก็คือยังไม่เกิดขึ้นในทันทีทันใดแต่ครูหมั่นขยันที่จะพูดกับตัวเองแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเชื่อไหมทุกคนประมาณสักสิบห้าวันคือไม่ถึงเดือนอะ สถานการณ์รอบข้างเริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เพื่อนร่วมงานที่เราคิดว่าเขาเอาเปรียบเราเขาไม่ค่อยจะดีกับเราพูดจากับเราไม่ค่อยจะดีนักอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มที่จะพูดกับเราดีขึ้นให้ความช่วยเหลือมากยิ่งขึ้นลูกน้องที่เราคิดว่าโอ๊ยเขาทำเราปวดหัว ไม่ค่อยจะสนับสนุนเราเลยดื้อกับเราจังเลยก็ดีขึ้นดีขึ้นเคารพนับถือให้เกียรติเรามากยิ่งขึ้นลูกค้าที่เราต้องเคลียร์เคสอยู่บ่อยๆต้อง ต้องใช้พลังงานกับลูกค้าเยอะอะ มันก็กลายเป็นว่าเจอแต่ลูกค้าดีๆเจอแต่คนที่สนับสนุนงานของเรา เจอแต่คนชมเราเจอแต่สถานการณ์ดีๆที่เราพึงพอใจจริงๆอะแต่ละวันที่ได้ทำงานนะพวกเรารู้สึกมีความสุขมากรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ทำไมฉันเพิ่งมาทำทำไมฉันเพิ่งมารู้เคล็ดลับข้อนี้ในตอนนี้ทำไมฉันไม่รู้ก่อนหน้านี้นะจริงๆทุกคน แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะที่ครูใช้กับตัวเองแล้วก็ได้ผลมาอย่าง เมื่อปี สองพันสิบเก้า ประมาณช่วงปลายปี ครูมีความรู้สึกว่า เราอิ่มกับงานละเพราะว่าตัวของครูทำงานในด้านงานบริการเป็นผู้ฝึกสอนงานด้านบริการมาอย่างยาวนาน แล้วก็รู้สึกว่า เออเราอิ่มแล้วอะเราอยากจะมีอิสรภาพ เราอยากที่จะเกษียณก่อนวัยเราไม่อยากจะมาตื่นเช้าไปทำงานทำงานในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอิ่มแล้ว แต่เราต้องไปเพื่อเราอยากได้เงินน่ะพวกเรานึกออกไหมเชื่อว่าสาวออฟฟิศหนุ่มสาวออฟฟิศรู้ดีแหละว่าเราอิ่มแล้วอะแต่เราไปเพื่อเราอยากได้เงินน่ะ เรารักงานไหมก็ยังรักอยู่แต่เรารู้สึกว่าเราอิ่มเราอยากไปทำอย่างอื่นที่เราเอ่อรู้สึกว่าเรา เราชอบแล้วมันเป็นแนวของเรามากกว่านี้ ก็เลยคิดเมื่อตอนปลายปี สองพันสิบเก้า ว่าโอเคฉันนี่แหละเป็นคนที่มีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาฉันเกษียณก่อนวัย เริ่มพูดเริ่ม self talk แบบนี้กับตัวเองค่ะทุกคนฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาครูทำไว้ใน อี พี ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะแต่ อี พี แรกๆในช่อง Touch Self Talk ใน YouTube อันนั้นแหละก็ใช้พูดกับตัวเองมานะคะแล้วก็ ผลลัพธ์ก็บังเกิดขึ้นในเดือนธันวาวันที่หนึ่งธันวาคมปี ปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบเอ็ด เห็นไหมทุกคน คือพูดไปแล้วก็เชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นกับฉันแน่นอนและมันก็เกิดขึ้นจริง เมื่อก่อนนะต้องบอกทุกคนว่าครูไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะเกษียณก่อนวัยก็ทำงานทั่วๆไปนะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คิดว่าคงจะทำจนอายุ ห้าสิบหกสิบ แหละคงเกษียณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะต้อง เอ่อมาทำงานอื่นก็ทำงานออฟฟิศไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จนมาถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ได้มาศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดจริงๆอ่ะ ก็มาเอ๊ะว่าเอ๊ะ เราสามารถกำหนดชีวิตของเราได้นี่ เรากำหนดได้นี่ว่าเราจะเป็นใครเราจะทำอะไรรายได้เราเท่าไหร่ต่อเดือนเรากำหนดได้เพราะฉะนั้น ฉันกำหนดชีวิตของฉันดีกว่า ครูก็เริ่มที่จะ self talk แล้วก็กำหนดชีวิตของตัวเองจนในที่สุดก็ได้เกษียณก่อนวัยจริงๆณตอนที่เซ็นใบลาออกนะทุกคนก็ได้รับการ ได้รับเขาเรียกว่าคำแนะนำแล้วกันนะได้รับการแนะนำจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานจากลูกน้องอะไรเงี้ยก็ แนะนำด้วยความเป็นห่วงว่าอย่าเพิ่งลาออกเลยเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี ช่วงนี้ก็เป็นยุคโควิด ข้าวยากหมากแพงหรืออะไรหลายๆอย่างทุกคนก็ มีคนเป็นห่วงเราก็เข้าใจได้แต่สำหรับครูครูเชื่อในเสียงแรกของหัวใจ เชื่อว่า สิ่งที่เราพูดกับตัวเองสิ่งที่เรา self talk กับตัวเองสิ่งที่เรา ได้รับสารมาจากการฝึกจิตนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครูเชื่อเสียงแรกของตัวเองเสมอและให้เสียงแรกของตัวเองนำทาง จนทุกวันนี้ครูก็ได้เกษียณก่อนวัยจริงๆได้ออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆมีรายได้ในแบบที่ตัวเองเอ่อพึงพอใจจริงๆนะคะณตอนนี้คือชีวิตแบบเป็นไปตามที่ตัวเองได้พูดกับตัวเองไว้เป็นการ SelfTalk ที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมตอนนี้ฝนตกนะคะ <laughs> อาจจะได้ยินเสียงฝนโอเคอากาศดีมาก แล้วก็ วันนี้อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเทคนิคการพูด SelfTalk ให้ได้ผลเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าตัวครูเนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมจากการ SelfTalk กับตัวเองยังไงบ้าง จริงๆอีกหลายเรื่อง หลายเรื่องมากทุกคน แต่ยกตัวอย่างมาให้แค่สองเรื่องคือจะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะอีกคนนึงที่เขา ใช้ตัว กฎแรงดึงดูดตัว SelfTalk แล้วก็เปลี่ยนมุมมองความคิดได้ผลก็คือในหนังสือ The Secret นะคุณโรเบิร์ตถ้าถ้าใครเคยได้อ่านหรือได้ดูหนังได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงนึกออกที่เขาบอกว่าเขาเป็นเกย์แล้วก็โดนเพื่อนร่วมงาน รังแกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คุณโรเบิร์ตเองเนี่ยเขาก็เปลี่ยนความคิดของตัวเองเหมือนกัน เปลี่ยนไปเขาเรียกว่าเบนความสนใจของตัวเองไปสนใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆครูก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันทุกคนครู SelfTalk กับตัวเองแล้วก็เบนความสนใจไปโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการ เดิมเนี่ยครูโฟกัสลูกน้อง โอ๊ยทำไมไม่ได้ดั่งใจเรานะ ทำไมแบบ พูดอะไรแล้วสอนอะไรแล้วไม่ค่อยเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมถึงเป็นแบบโน้นทำไมทำไมอยู่ตลอดเวลา จนครูได้เปลี่ยนเบนเข็มโฟกัสของตัวเองใหม่ไปโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆว้าวมากทุกคน ผลลัพธ์นี่ว้าวมาก มันมันได้รับในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆอะ แค่เราไปสนใจเฉพาะสิ่งที่เราต้องการและก็ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขมีความสุขให้ได้กับทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตแค่นั้นเอง การที่เรามีความสุขนั้นรู้ไหม เราได้ส่งคลื่นความถี่พลังงานออกไป คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลเนี่ยเขาล่วงรู้ความลับข้อนี้ ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการมาได้คุณต้องคงความรู้สึกมีความสุขเอาไว้ให้ได้มากที่สุดมากเท่ามากมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ จนกว่าคุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นมา ตัวครูเองนะ จากเดิมที่แบบเครียดทุกวันเข้างานแปดโมงครึ่งกว่าจะออกจากออฟฟิศเที่ยงคืนเครียดไหมทุกคนเครียดมากเครียดกับงานเครียดกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต พบเจอแต่อ้าวรถติดผู้คนพูดจาไม่ดีใส่อะไรอีกหลายๆอย่าง เพราะอะไรเพราะความเครียดมันดึงดูดความเครียดไง คลื่นความถี่ต่ำๆมันก็ดึงดูดคลื่นความถี่ต่ำๆมา คลื่นความถี่ที่ใช้ได้ผลกับกฎแรงดึงดูดก็คือเป็นคลื่นความถี่แบบสูงๆคลื่นความถี่เขาเรียกว่าคลื่นความถี่แห่งความสุข ครูก็เลยเปลี่ยนโฟกัสของตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุข ความสุขเท่านั้นที่จะดึงดูดสิ่งที่ต้องการได้ท่องไว้แบบนี้เลยทุกคน ความสุขเท่านั้นที่จะดึงดูดสิ่งที่ต้องการมาได้ ครูก็เลยรักษารักษาระดับของความสุขคงมันเอาไว้ให้ได้ในแต่ละวัน ถ้าคงไม่ได้แน่นอนล่ะใครจะมามีความสุขได้ทุกวันใช่ไหมทั้งวันมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็มีเรื่องราวบ้างแต่ครูรู้เนื้อรู้ตัว รู้ตัวเองว่าโอเค อันนี้อารมณ์หงุดหงิดนะแล้วก็ดับมันให้ได้ดับมันให้ได้ด้วยความรู้สึกว่า มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และมันดับไปความทุกข์ความเศร้าความเสียใจหรือความโกรธความโมโหมันเป็นแค่สิ่งชั่วคราวมันเกิดขึ้นแวบนึงแล้วมันก็ดับหายไป แค่นี้แหละ แล้วก็มามีความสุขต่อช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ครูแบบ มันมีความสุขไม่ได้อะครูใช้เทคนิคการยิ้มนะทุกคน เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลย การยิ้ม เขาเรียกว่าเป็นของขวัญน่ะรอยยิ้มของเราทุกคนมันบ่งบอกถึงความสุข เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ้มนะสมองสั่งการทันทีว่าคุณมีความสุขและหลั่งสารแห่งความสุขออกมาทุกคนอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ประเทศเยอรมันนะคะได้มีการเอ่อเอาอาสาสมัครมา เขาเรียกว่ามาทดลอง มาร่วมปฏิบัติการทดสอบทดลอง เป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มหนึ่งเนี่ย เขาให้คาบปากกาให้คาบปากกาเอาไว้ คาบปากกาเนี่ยเดี๋ยวนะคาบปากกาเอาไว้ที่ปากการคาบเนี่ยลักษณะปากมันเหมือนเหมือนฉีกยิ้มนะทุกคนแต่ไม่ได้เป็นการยิ้มจริงๆนะเป็นแค่การคาบปากกาไว้ที่ปากส่วนอีกกลุ่มหนึ่งให้ทำรูปปากในแนวแบบว่า เขาเรียกว่าแบะปากนะปากที่แบบว่าไม่ได้เป็นปากรูปยิ้มอะเป็นการแบะปากอะไรเงี้ยถ้าภาษาบ้านๆก็ปากคว่ำอะแบบว่าไม่ใช่เป็นการแบบยิ้มอะทุกคน นั่นแหละสรุปผลการวิจัยว้าวมากทุกคน คนที่คาบปากกานะไม่ใช่ยิ้มจริงๆนะคาบปากกาแค่ทำให้ให้รูปปากเหมือนการยิ้มอะ แค่คาบปากกานะทุกคนผลจากการวิจัยก็คือ เขามีความสุขมาก ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาทำให้ผู้คนที่ร่วมทดสอบที่แค่คาบปากกาน่ะ มีความสุขในการใช้ชีวิตมากๆ แตกต่างกันกับคนที่ ไม่ได้คาบปากกากลุ่มที่ไม่ได้คาบปากกานั้นก็คืออยู่ในเลเวลความสุขที่แบบต่ำๆก็คือไม่ค่อยจะมีความสุขนั่นเองเห็นไหมนี่แค่แบบว่า <laughs> ไม่ได้ยิ้มจริงๆนะทุกคนแค่ยิ้มแบบหลอกๆนะยังได้ผลมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นวิธีการที่ครูก้าวผ่านมาได้ณวันที่ ระหว่างวันที่รู้สึกว่ายังมีความสุขได้ไม่มากพอครูก็อาศัยการยิ้มนี่แหละ ไม่ว่าจะอยากยิ้มหรือไม่ในช่วงเวลานั้นครูก็ต้องยิ้มให้ได้ แค่อย่างน้อยแค่ฉีกรูปปากไม่ไม่ได้อยากยิ้มจริงๆหรอกแต่แค่ฉีกมุมปากขึ้นมาให้มันแบบว่าเป็นรูปยิ้มอ่ะแค่นั้นพอแล้ว ก็ฝึกแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะทุกคนจนในที่สุดก็คือช่วงเวลาการทำงานของครูเนี่ยมีแต่รอยยิ้ม เมื่อก่อนต้องบอกว่าครูเป็นคนที่ดุทุกคนทุกคนที่เป็นลูกน้องครูมาก่อนจะรู้ว่าโอ้โหครูทัชชี่ดุมากดุจริงๆคือดุถึงขนาดเข้าห้องมาลูกน้องเงียบจากเดิมที่เขาพูดกันเสียงดังๆหัวเราะเฮฮาถ้าเราเข้าไปทุกอย่างจะเงียบแบบนั้นเลยทุกคนดุมากเพราะคิดว่าอะไรคิดว่าการดุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่า ดีเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้เราดูภูมิฐานทำให้เราดูแบบว่าเป็นหัวหน้าคนที่ลูกน้องกลัวอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่ จริงๆไม่ใช่เลย มันทำให้เราเครียด เพราะว่าการที่เราหน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลา ร่างกายไม่ได้หลั่งสารแห่งความสุขออกมาเลยทำให้เรารู้สึกตึงเครียดตลอดเวลานะคะ ครูก็เลยอาศัยเทคนิคนี้แหละมาใช้ร่วมกันระหว่างที่ฝึก SelfTalk ก็คือต้องมีความสุขในทุกๆวัน นะคะ มาถึง อันนี้มาถึงเทคนิคแล้วนะเทคนิคการใช้ SelfTalk ให้ได้ผลเมื่อกี้ยกตัวอย่างขึ้นมาเทคนิคการใช้ SelfTalk ให้ได้ผลเทคนิคแรกที่ครูใช้ก็คือการยิ้ม การยิ้มการมีความสุขให้ได้ในทุกๆวัน ตื่นเช้ามาพูดเลย SelfTalk ไหนที่เราเขียนเอาไว้อะครูเคยสอนการเขียน SelfTalk แบบง่ายเอาไว้ใน YouTube ทุกคนไปดูได้หรือดูไลฟ์ย้อนหลังก็ได้เคยสอนเอาไว้แบบแบบง่ายๆเอาคำพูดนั้นแหละมาแปะที่ กระจกในตอนเช้าหรือแปะตรงไหนก็ได้ในบ้านของคุณในตอนเช้า อ่าน อ่านมันทุกเช้าก่อนที่คุณจะออกไปทำงาน และเทคนิคในการอ่านที่จะให้ไปตอนนี้จดได้จดเลยนะทุกคน ครูแปะไว้ที่กระจก ตอนที่ครูอ่านนั้นครูมองเข้าไปที่กระจก มองเข้าไปที่กระจกมองเข้าไปที่ตาของตัวเอง แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันได้อยู่ในสถานการณ์ดีๆที่ฉันพึงพอใจในทุกวัน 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 พูดเข้าไปมองเข้าไปในดวงตาของคุณดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะทุกคน จิตวิญญาณของคุณหรือจิตใต้สำนึกของคุณอยู่ที่หัวใจของคุณหัวใจคือเชื้อชีวิตของเรานะ หัวใจหยุดเต้นคือเราไม่มีชีวิตนะ จักระที่สี่หรือหัวใจของคุณเนี่ยก็คือจิตวิญญาณของคุณสถิตอยู่ที่นั่นแววตาของคุณเป็นหน้าต่างของหัวใจคุณพูดใส่แววตาของคุณพูดแล้วก็มองในตาของคุณเนี่ยมันทะลุไปถึงหัวใจของคุณเลยนะทุกคนสารที่คุณส่งออกไปเนี่ยมันจะถึง หัวใจของคุณถึงจิตวิญญาณของคุณได้เร็วกว่า ได้เร็วกว่าการที่เราพูดไปเรื่อยๆพูดไปโดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร กฎแรงดึงดูดทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกนะทุกคนเพราะฉะนั้นการที่คุณพูดไปเรื่อยพูดไปแบบว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับคำคำนั้นไม่ได้ผล คุณต้องใส่ inner ใส่อารมณ์ความรู้สึกไปด้วย คุณถึงจะ ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผล คุณถึงจะ self talk ได้ผล เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ครูให้เทคนิคแรกก็คือ มองเข้าไปในกระจก ในตอนเช้าที่คุณตื่นนอนก่อนที่จะไปทำงานนี่แหละ มองเข้าไปแล้วก็พูดกับตัวเอง self talk คำไหนล่ะที่คุณจะพูดกับตัวเอง ก็มองเข้าไปที่ดวงตาของคุณในกระจก และพูดออกมา ยิ้มที่มุมปากแล้วก็พูดออกมาด้วยความสบายใจ อะไรที่คุณต้องการพูดก็พูดออกไป นั่นแหละเป็นเทคนิคที่คุณสามารถที่จะใช้ self talk ได้ผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นไวขึ้นทุกคน ครูทัชชี่ใช้ self talk ข้อนี้ ใช้เคล็ดลับข้อนี้แหละในการ self talk กับตัวเองในทุกเช้า มองเข้าไปในกระจก นี่คือความลับนะทุกคนที่หลายคนยังไม่ล่วงรู้ แค่มองไปในกระจกมองเข้าไปในแววตา คุณก็สามารถสื่อสารได้กับจิตของคุณ เหมือนเป็นการสะกดจิตว่างั้นเลยก็ว่าได้นะ แต่เป็นการที่ พูดแล้วก็เข้าไปถึงจิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น ยิ่งมีอารมณ์ความรู้สึกมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ผลไว ดีกว่าการพูดไปเรื่อยนะทุกคน โอเค แล้วก็เทคนิคที่สองที่ครูให้ไปก็คือ เอ่อในระหว่างวันใช่ไหม เมื่อกี้พูดถึงยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างยาวเลย <laughs> ในระหว่างวันให้มีอารมณ์ความรู้สึก ที่ มีความสุข ถ้ายิ่งมีความสุขในแต่ละวันคุณจะยิ่งดึงดูดได้เร็วขึ้น แต่แน่นอนละในแต่ละวันใครจะมีความสุขได้ตลอดทั้งวัน ครูให้เทคนิคไปว่า ให้ยิ้ม รอยยิ้มนี่แหละจะนำพาความสุขมาให้คุณ ไม่ว่าคุณจะอยากยิ้มหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือไม่ ถ้าคุณยิ้มสมองสั่งการแล้วว่ามีความสุข และจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาให้กับคุณ คงสภาวะแบบนี้เอาไว้ให้ได้ตลอดรอดฝั่งจนกว่าคุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นมา นี่แหละเป็นสิ่งที่ครูฝึกมาแล้วก็ได้รับจริงๆนะคะ ฝึกมาเรื่อยๆทุกคนจนจนผลลัพธ์เนี่ยมันก็เริ่มที่จะ ได้มาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย จากคนที่เราคิดว่าเขาไม่ค่อยโอเคกับเราเขาก็เริ่มดีขึ้น เทคนิคที่สาม ก็คือการที่เรานั้นโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ เหมือนคุณโรเบิร์ต โรเบิร์ตใน The Secret เดิมที่เขาโฟกัสแต่เพื่อนร่วมงานที่ไม่ดี เขาก็ปรับโฟกัสมาโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เขาต้องการ ครูก็ปรับโฟกัสมาเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการเหมือนกัน เพื่อนร่วมงานแบบไหนหรอ เงินเดือนเท่าไหร่หรอ งานแบบไหนที่เราต้องการ ก็ปรับโฟกัสมาเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นในแบบที่เราต้องการจริงๆ ผลลัพธ์ว้าวมากทุกคน ก็เลยเอาเทคนิคข้อนี้มาแนะนำนะคะว่า ถ้าคุณจะพูด self talk ให้ได้ผล อย่าพูดไปเรื่อยๆ พูดไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เอาสามข้อนี้ไปใช้ แล้วมันจะเร็วขึ้น มันจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น เทคนิคการ self talk ที่ครูใช้แล้วได้ผลแล้วก็นำมาแชร์ต่อทุกคนนะคะ มาถึง <laughs> วันนี้สรุปเลยเร็วมาก เป็นการไลฟ์เป็นการไลฟ์ที่เร็วมากๆทุกคน ก็คือเอาเฉพาะเนื้อหาจริงๆอ่ะไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วแหละ เอาเฉพาะเนื้อหาเน้นๆที่ครูใช้แล้วได้ผลมาแชร์ต่อทุกคนนะคะ โอเค มาถึงข้อที่สอง หัวข้อที่สองที่มาไลฟ์ในวันนี้ก็คือการวางใจในผลลัพธ์ในวันที่คุณยังไม่ถูกลอตเตอรี่